สวัสดีครับวิเคราะห์กราฟหุ้นวันละห้าตัว อี พี ที่สิบสามนะครับ หุ้นตัวแรกของคลิปนี้นะฮะเรามาพูดกันที่หุ้นของ JMart นะครับ JMart นี่ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งนะฮะตอนอ่าวิเคราะห์กราฟหุ้นวันละห้าตัว อี พี ที่ห้านะฮะยังไงก็ลอง ไปดูแล้วกันนะฮะ วันนี้ผมจะหยิบมาดูอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงนะฮะเราไปดูนะฮะว่า จาก อี พี ห้าที่ผมเคยพูดไว้นะฮะตอนนี้นะฮะ หุ้นขึ้นมา อ่าหุ้นขึ้นมาแล้วนะฮะหุ้นขึ้นมา ยืนเหนืออ่าแนวต้านตรงบริเวณนี้นะฮะ บริเวณสิบหก สิบเจ็ด สิบหกประมาณนี้ สิบหกจุดแปด ถึง สิบเจ็ด ช่วงนี้ ก็แสดงว่าตอนที่ผมอ่าได้พูดไว้ อี พี ห้านะฮะ JMart เนี่ย ที่ผมบอกครับมันจะ มันจะขึ้น ขึ้นพักขึ้นพักนะครับแล้วสุดท้ายก็จะขึ้น ทะลุแนวต้านแต่ตอนนี้ก็ทำได้จริงๆฮะ ซึ่ง ถ้าดูจากทรงแล้วนะฮะคือถ้าดูจากทรงตอนนี้แล้วนะต้องบอกเลยว่า JMart จะยังไปต่อนะครับเป็นขาขึ้นนะฮะแล้วก็ มีโอกาสที่จะไปเนี่ยฮะที่มีโอกาสที่จะไป สิบเก้า บาทแล้วก็ยี่สิบ บาทนะฮะ จากนี้ไปนะฮะแต่ไม่ได้แบบ ขึ้นทีเดียวไปถึงยี่สิบ บาทนะฮะมันก็จะวิ่งแบบในสไตล์ของหุ้นปกตินะคือมีขึ้นบ้างมีพักตัวย่อบ้างมีขึ้นบ้าง มีพักตัวย่อบ้างแต่รวมๆแล้วนะมันจะขึ้นนะฮะ ไปถึงสิบเก้าแล้วก็ยี่สิบนะฮะอันนี้ ลองดูนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะแต่ว่าถ้าตามความคิดเห็นส่วนตัวก็คือผมมองว่ามันกำลังจะขึ้นไปนะฮะ ทดสอบสิบเก้าทดสอบยี่สิบยังไงก็ฝากติดตามฝากดูนะฮะว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่ผมว่าไหม ถ้าถ้าถ้ากราฟมาทรงนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้มีข่าวร้ายอะไร หนักๆนะฮะ มันน่าจะไปตามที่ผมคาดการไว้ สำหรับ JMart นะฮะ ถามว่าสำหรับคนที่ มีของแล้วนะฮะ ก็ถือลุ้นไปไปก่อนฮะจะได้รู้ว่า มันจะไปตามที่ผมว่าไหมนะฮะ คือโดยโดยตำแหน่งณปัจจุบันนะฮะก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะฮะเพราะว่าราคามัน ราคามันแบบปิดได้ดีมากนะฮะยังไงก็อาจจะมีแบบ ขึ้นหน่อยนึงแล้วพักตัวแล้วก็ขึ้นนะรวมๆก็คือมองเป็นขึ้นมากกว่านะฮะ ส่วนคนที่สนใจนะยังไม่มีของเลยนะฮะจริงๆก็ ผมจะมองว่าบริเวณ ถ้าจะเข้าซื้อนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะฮะรอดูว่ามันจะย่อพักมาแถวสิบเจ็ดไหมนะฮะถ้ามันย่อพักมาแถวสิบเจ็ดก็ สามารถเริ่มเข้าซื้อได้นะฮะ สำหรับ JMart เนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ตัวต่อไปนะฮะตัวต่อไปจะพูดถึงหุ้น ชื่อว่า Title นะฮะ อ่าผมเปิดกราฟหุ้น Title มาละ ดูจากทรงกราฟแล้วก็ถือว่าสวยนะฮะเพราะว่า ช่วงหลังๆมานี่คือเรียกได้ว่า เป็นการ อ่า rebound ขึ้นมานะฮะจากจุดที่ ที่เคยอ่าเคยพักเคยพักปรับฐานลงนะฮะก็ตอนนี้ก็ขึ้นกลับขึ้นมาแล้วฮะมันก็มาแถวแนวต้าน แนวต้านก็มาแถวแนวต้านแล้วก็ กำลังจะทดสอบนะฮะทดสอบแถว high เดิม high เดิมน่าจะอยู่ราว สามจุดสองสอง นะฮะคิดว่าจากทรงแล้วนะฮะถ้าดูจากจากทรงแล้วแล้วก็ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้นี่ ใกล้ overbought เหมือนกันคือดูจากทรงนะฮะคิดว่า น่าจะขึ้นไป test ตรง สามจุดสองสอง ก่อนนะฮะ ขึ้นไป test สามจุดสองสอง ก่อนแล้วก็ทำการพักตัวนะฮะ แล้วก็จะขึ้นไปอีกทีนึง ไปทดสอบบริเวณ สามจุดสี่ ประมาณ สามจุดสี่ นะฮะตรงนี้น่าจะเป็นเป้า น่าจะเป็นเป้าสำหรับไอตัว ช่วงสั้นนะฮะ เพราะว่าถ้าผ่าน สามจุดสี่ ไปนะฮะ แน่นอนฮะได้ลุ้นแน่ครับ สี่ บาท สำหรับตัวไตเติ้ลนะฮะ ยังไงไอสำหรับตัวนี้ ยังไงให้ดูตรง แถวแถวบริเวณ สามจุดสอง ไว้ก่อนนะฮะ ว่า สามจุดสอง นะ จะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ผมว่า น่าจะไม่ผ่านเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ใน ในขอบเขตใกล้ๆ overbought ด้วยก็คิดว่าน่าจะขึ้นไปแถวบริเวณ สามจุดสอง แล้วก็ ทำการพักย่อก่อน แล้วจะขึ้นไปอีกทีนึง สามจุดสี่ แล้วหลังจากนั้นจะขึ้นไป สี่ บาทเป็นเป้า เป็นเป้าที่ที่ที่ตาม pattern ใหญ่ ไม่อ่าตาม pattern ที่ที่ที่ประมาณนี้ฮะไม่ใช่ใหญ่มากก็คือเป็น pattern ช่วง ช่วงแบบหลังๆของหุ้นตัวนี้เนาะ ยังไงลองลองดูนะฮะสำหรับคนที่จะเข้าซื้อช่วงนี้ก็ ดูแถวๆราคาเนี่ยฮะประมาณสามบาท สามบาทถึงสามบาทสิบเนี่ยฮะถ้าจะเข้าซื้อเนาะ สามบาทถึงสามบาทสิบ แล้วก็ไปลุ้นสามบาทยี่สิบ ถ้าไม่ผ่านก็ขายก่อนแล้วก็เก็บอีกรอบหนึ่งก็ได้ฮะแล้วก็รอลุ้นอีกรอบหนึ่งที่ สามจุดสี่ เลย น่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะยังไงก็ลองดูแล้วกันครับ ส่วนใครที่ มีของอยู่แล้วนะฮะสมมติว่าเคยซื้อมาในแถวราคาสัก สองจุดแปด อะไรเงี้ย ก็ยังยังถือนะยังถือ รันต่อได้นะฮะ จะได้แบบลุ้นต่อนะฮะ เพราะยังไม่เพราะยังไม่มีสัญญาณอะไรที่พี่บอกบอกว่ามันจะ มันจะไม่ดีนะฮะเพราะว่าตอนนี้สัญญาณมันอยู่ฝั่งดีนะฮะก็ได้ลุ้นทั้งหมดนะฮะ สำหรับไตเติ้ลเนาะ ตัวนี้ก็ฝากไว้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เราไปดูหุ้นตัวที่สามนะฮะ ที่จะพูดของวันนี้หุ้นตัวที่สามจะมาพูดถึงหุ้น เอเชียนนะฮะ เอเชียนนี่ จริงๆแล้วเอเชียนนี่ ช่วงก่อนหน้าช่วงก่อนหน้านี่คือเป็นขาขึ้นดีมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้นะฮะเรียกว่า หลุดเทรนนะฮะเดี๋ยวจะตีให้ดูนะฮะว่ามันหลุดเทรนแล้วนะฮะ เอาคร่าวๆนะฮะก็คือดูดูจากคร่าวๆก็รู้แล้วนะว่ามันหลุดเทรนนะฮะ ประมาณเนี้ย มันเคยวิ่งเป็นขาขึ้นขาขึ้นเนาะแล้วก็แบบ เนี่ยพอมันหลุด มันหลุดอ่า trend line ตัวแนวโน้มขาขึ้นอ่ะ พอมันหลุดแบบนี้ฮะ แบบนี้ก็จริงๆแล้วถ้าเรารู้ว่ามันหลุดแบบนี้นะฮะ เรายังไม่ต้องเข้าไปเล่นหรือเข้าไปซื้อนะฮะเราควรจะรอให้มันลงมาจน จนถึงจุด จุดที่เป็นจุด rebound ของของมันจริงๆฮะ ตอนนี้มันยังเป็นแท่งสีแดงหมดเลยฮะเห็นไหม คือรวมๆแล้วผมว่าอยู่เฉยๆยังไม่ต้องทำอะไรกับหุ้นตัวนี้รอให้มันถึงจุดสุดของมันก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันเริ่มเด้งขึ้นอีกรอบนึงค่อยเข้าไปเก็บใหม่ สำหรับเอเชียนนะฮะ ตอนนี้น่าจะ น่าจะแบบ ผ่านไปก่อนสำหรับหุ้นเอเชียนถ้าใครสนใจหุ้นเอเชียนนะคือยังไม่ต้องเล่นช่วงนี้นะฮะผ่านไปก่อนเดี๋ยวรอให้มัน rebound รอบใหม่ก่อนค่อยเข้าไปซื้อนะฮะ ส่วนคนที่อ่าแบบ ถือมา ถือมาก่อนหน้าแล้วก็ทุนต่ำๆอะไรเงี้ย จริงๆก็ ถ้านะฮะถ้ามองเป็นเชิงของการ ลงทุนแบบไม่ได้ระยะยาวมากนะฮะก็ สามารถขายออกมาก่อนครับเก็บกำไรไว้ก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่รู้นะฮะว่ามันอาจจะลงมาถึงตรงไหนนะอาจจะลงมาถึงเก้าบาทเจ็ดบาทเลยก็ได้นะฮะ ดังนั้นถ้าคนแบบมีทุนต่ำๆอยู่แล้วนะฮะ ในในในช่วงอย่างเงี้ยช่วงตามเนี้ยประมาณแบบสมมติว่าใครซื้อแถวห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทเงี้ยผมว่า อืมถ้าเกิดแบบพอใจกำไรนะจะขายออกมาก่อนก็ดีนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ สำหรับเอเชียนเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเอเชียนเดี๋ยวเราไปดูตัว ที่สี่นะครับตัวที่สี่จะพูดถึงหุ้น เค ที ซี นะฮะ เค ที ซี นี่ เค ที ซี นี่ตอนนี้กราฟนี่ก็ค่อนข้างจะแบบ ช่วงหลังนี่คือแบบเรียกได้ว่าขึ้นมา ขึ้นมาได้อ่า ระยะหนึ่งแล้วนะฮะเรียกว่าขึ้นมาได้ระยะหนึ่งขึ้นมาเยอะอยู่จาก จากแนวที่แบบเนี่ยจากจุดที่เป็น ตรงนี้ฮะประมาณจากสามสิบขึ้นไป สี่สิบสี่บาทนี่ก็โอ้ถือว่าสิบกว่าบาทถือว่าเยอะเลยนะฮะ สำหรับช่วงนี้หุ้นตัวนี้ก็จะเป็น ขาขึ้นอยู่นะยังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะยังไม่ได้แบบหลุดเทรนไปไหนนะ ยังไม่ได้หลุดเทรนนะจริงๆก็ ให้ดูประมาณนะครับสี่สิบสองบาทสำหรับคนที่มีของแล้วนะให้ดูประมาณสี่สิบสองบาท ถ้าหลุดสี่สิบสองบาทก็ ขายทำกำไรออกมาก่อนนะคนที่มีทุนต่ำ ส่วนคนที่จะเข้าเล่นใหม่ ให้ดูสี่สิบสองบาทเหมือนกันนะฮะ ถ้าสี่สิบสองบาทไม่หลุดแล้วแบบมีการ เด้งบริเวณสี่สิบสองขึ้นนะก็ค่อยๆค่อยเข้าซื้อนะฮะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะ กลับไป test ที่เดิมนะ กลับไป test ที่เดิมประมาณ อ่าสี่สิบสี่ก่อนแล้วถึงจะไปสี่สิบแปดนะฮะเนี่ยฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ pattern ตัวนี้ สี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบแปด สี่สิบสองนี่คือเป็นตัวตัดสินนะฮะตัดสินทั้งคนที่มีทุนต่ำแล้วก็ตัดสินทั้งคนที่จะเข้าเล่นรอบใหม่ ถ้าสี่สิบสองยืนได้นี่ก็ ลองเข้าไปเล่นเก็งกำไร ดูได้สำหรับ เค ที ซี นะฮะ จริงๆแล้วถ้ามองแบบตามทรงเนาะ คิดว่าน่าจะประมาณ อ่า เนี่ยครับประมาณวิ่งประมาณช่วงเนี้ยช่วงแถวๆสี่สิบสองประมาณพักตัววิ่งแถวนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นไปทะลุสี่สิบสี่แล้ววิ่งไปที่สี่สิบหกถึงสี่สิบแปดเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเดิมนะจุดไฮเดิม ที่เคยทำไว้จุด เนี่ยประมาณเนี้ยที่เคยทำไว้นะ สี่สิบหกจุดสองห้า ด้วยซ้ำไปนะ สี่สิบหกจุดสองห้า ตัวนี้สี่สิบแปดก็ประมาณสี่สิบแปดฮะเอาเป็นว่า มีโอกาสมากๆครับที่หุ้นตัวนี้จะกลับขึ้นไปที่สี่สิบแปดที่ไฮที่แถวไฮเดิมนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทรนขาขึ้นอยู่ ช่วงช่วงหลังๆนะฮะยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วก็ยังไม่ได้หลุดสี่สิบสองนะฮะ ก็เอาเป็นว่าใช้สี่สิบสองนะครับเป็นตัวตัดสินสำหรับ เค ที ซี เนาะ เพราะยังไงก็ค่อนข้างจะ ใช้ได้ทีเดียวทรงนะฮะ แต่ถามว่า ช่วงนี้อยู่ในช่วง overbought ไหมก็อยู่ในช่วง overbought นะฮะเพียงแต่ว่าที่มันยังไม่ขึ้นทีขึ้นไปทีเดียวเพราะว่ามัน overbought อะไรฮะมันถึงต้องพักตัวย่อลงมาเพื่อ เพื่อทำให้ อ่าตัว ค่า อาร์ เอส ไอ มันต่ำลงก่อนนะฮะมันถึงจะสามารถ เด้งขึ้นไปรอบนึงได้นะฮะเพื่อไปที่ไกลกว่าเดิมนะฮะ ยังไงผมไม่ได้ลุ้นฮะสี่สิบแปดบาทเนี่ยได้ลุ้นแน่ๆ เค ที ซี ถ้าใครถือไว้นะฮะ แล้วก็เพื่อความไม่ประมาทนะก็ใช้สี่สิบสองนี่แหละเป็นตัวตัดสินถ้ามันยืนสี่สิบสองไม่ได้มันหลุดสี่สิบสองลงมา ก็ขายออกมานะฮะหรือว่า stop loss ตรงนี้แหละสี่สิบสอง สำหรับหุ้น เค ที ซี นะฮะ เราไปดูหุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับหุ้นตัวสุดท้ายนี่พูดถึงหุ้น พี เอฟ เลยแล้วกันนะฮะหุ้น พี เอฟ อ่าหุ้น พี เอฟ นี่ก็จริงๆกราฟหุ้น พี เอฟ มันก็เป็นกราฟที่ดูค่อนข้างอึดอัดหน่อยนะฮะเพราะว่าแต่ละวันมันก็วิ่งแบบ โดยส่วนใหญ่นะมันแต่ละวันมันก็วิ่งแบบ แคบๆนะมันไม่ได้แบบไปแบบ ไปแบบเป็นราคาแบบไปเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะมันก็วิ่งในกรอบของมันในปกติเนาะมันเป็นหุ้นสไตล์นี้อยู่แล้ว ถ้าดูตามทรงล่าสุดนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ปิดได้ดีเลยนะฮะปิดสวยเลย คือถ้าดูตามทรงนะในความคิดเห็นของผมเลยนะผมว่า พี เอฟ อาจจะค่อยๆขึ้นไป จนถึงเนี้ยจนถึงไฮตัวเดิมเนี่ยก่อนหน้านะที่เคยทำได้ประมาณ ศูนย์จุดห้าสอง ฮะ คือผมมั่นค่อนค่อนข้างจะมั่นใจว่า พี เอฟ จะต้อง ค่อยๆไต่ขึ้นไปทดสอบที่ ศูนย์จุดห้าสอง แน่ๆยังไงตัวนี้นะฮะถ้าถ้าคนที่สนใจนะฮะช่วงนี้ก็สามารถ เข้าซื้อสะสมได้นะฮะแล้วไปลุ้นที่แนวต้านห้าสิบสองดู เพราะถ้าห้าสิบห้าเพราะถ้าห้าสิบสองผ่านอ่ะมันก็จะไปต่ออีกนะฮะ แต่ว่าถ้าช่วง ช่วงนี้ถ้าคนที่สนใจจริงๆจะเก็บอ่ะเก็บได้เลยนะฮะเนี่ย ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามสอง ถึงช่วงเนี้ย ศูนย์ เนี่ย ศูนย์จุดสามเก้า ก็ได้เอาคิดว่า ถ้าเรา กลัวซื้อไม่ทันนะกลัวตกรถนะ ศูนย์จุดสามเก้า ผมผมว่ายังเอาได้อยู่นะแล้วก็ ถือ ถือลุ้นไปอ่า เนี่ย ศูนย์จุดห้าสอง อ่ะถือลุ้นไปแถว ศูนย์จุดห้าสอง เลยว่า ถ้ามันไปแถวนี้แล้วมันไม่ผ่านเราก็ขายแถว ศูนย์จุดห้าสอง ถ้ามันผ่านเราก็ถือต่อได้อีก เพราะว่ามันอาจจะไปถึง เนี่ยฮะ ศูนย์จุดหกเจ็ด เลยก็ได้นะฮะประมาณนี้ ยังไง พี เอฟ นี่ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจเพราะว่า มันเป็นหุ้นที่ หนึ่งมันก็เป็นหุ้นต่ำบาทแล้วเนาะแต่ว่าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงมากนะเพราะว่าเวลา โดนช่องหนึ่งนี่ก็ขาดทุนเยอะ เวลาได้ก็ได้เยอะอะไรเงี้ย ยังไงก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับสำหรับ พี เอฟ เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็พูดครบมาทั้งหมดละห้าตัว ยังไงก็ ขอให้ ลองเอาไป ไปดูอีกทีนึงไปพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่าตัวไหนน่าสนไม่น่าสนหรือ อ่ามีแนวโน้มว่าอยากจะ ลงทุนกับตัวไหนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผม